ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสองนาทีครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด ต้นทางจากสถานี โอ้โหย กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก และขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่ สี่สิบห้า โอ้โหย ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางปาดังเบซาร์ โอ้โหยลูกรักแอดมินนะครับนะ ก็จะมีเพียงสองคันนะครับที่เป็นลูกรักแอดมินนะครับก็คือห้าสอง เอ้ย เอ่อศูนย์ห้าแล้วก็คันนี้นะฮะแล้วก็ห้าสองศูนย์สอง ห้าสอง เอ่อศูนย์เจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ ที่ทำขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ไปเมื่อวานนี้นะฮะ โอ้โห มาแล้วครับรถด่วนพิเศษทักษิณ ที่สามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ดโอ้โห The Special Express Train Number thirty-seven from กรุงเทพอภิวัฒน์ to สุไหงโกลก กรุงเทพอภิวัฒน์ Terminal Central to สุไหงโกลก Passenger by East Train please call the end platform number three และรถด่วนพิเศษ รถรวมระหว่างประเทศที่สี่ห้านะครับ โอ้โห
ค่ะขอเพื่อความปลอดภัยของทางผู้โดยสารกรุณาเดินทางที่
คันนี้ ลูกรักแอดมินด้วยนะฮะโอ้โห
ชานชาลาทางที่สามด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษ
มาแล้วครับ
ขบวนที่สามเจ็ดเดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี
ด่วนพิเศษทักษิณที่สามเจ็ดใช้เป็นหัวรถจักรคิว
และเข้าเทียบในชานชาลาทางที่สาม
เอสวาย คิว เอส วาย หมายเลข
ความสะดวกของทางผู้โดยสารกรุณาเข้าแถวรอใช้การโดยสารและขอความกรุณาท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถลงจากขบวนรถที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ห้าสอง โอ้โห ลูกรักแอดมินนะฮะ คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสอง สอง ห้าครับโอ้โห ลูกรักแอดมินนะฮะโอ้โห โวชสสี่หกศูนย์ครับ โวพหสี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ดนะฮะ สี่สิบเจ็ดนะครับโวนทปหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดครับ โวนทปหนึ่งศูนย์หกหกครับ โวนทปหนึ่งศูนย์ห้าห้าครับโวชสหนึ่งศูนย์สามหกครับ โวชสหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับโวชทเก้าสิบเจ็ดครับ วกค หนึ่งศูนย์สองสองครับ โบโนโทโปหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ครับ โบโนโทโปหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับและปิดท้ายครับโบโนโอโปหนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับ ปิดท้ายครับ <coughs> มาแล้วครับรถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก และขบวนรถด่วนพิเศษรถรวมระหว่างประเทศขบวนที่สี่สิบห้าต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางปาดังเบซาร์ นะฮะเดี๋ยวจะมีการแยกริ้วกันนะครับนะ ที่จุดนี้นะครับนะ ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวตามหลังกันมาติดๆนะครับนั่นก็คือขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ทักษิณารักษ์ที่สามหนึ่งนะฮะ โหยาวเหยียดเลยนะครับยาวล้นชานเลย นะฮะ โอ้โห
ตรงหน้าค่ะกำลังจะรถเทียบในชานชาลาทางที่สามขณะนี้
ออกไปแล้วนะครับ Qsy
ขอให้ชานชาลาทางนั้นขบวนรถ นั่งที่บริเวณค่ะ ขณะ เที่ยวที่โกโก้ที่ความที่และโกหรือความที่โก และที่เราตั้งที่
ค่อยๆเดินแล้วกันนะฮะ
ขอเป็นที่ความเป็นดีคือ ขอบคุณค่ะกำลังจะรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่สี่ทางด้านซ้ายมือขณะนี้ถึงขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่ห้าเดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และไปสถานีปาดังเบซาร์ทางผู้โดยสารนั่งถึงขบวนรถที่บนเรือกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและประจำที่นั่งที่ขบวนรถเลยค่ะ Attention please.
มีขบวนเก้าเก้าสองด้วยนะฮะ
Boarding
ทางด้านตอนหน้านะครับเป็นของขบวนสี่ห้านะฮะ เดี๋ยวจะมีการแยกริ้วกันนะครับนะ Qsy ห้าสองสองห้า ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนกันนะฮะ แต่ก็